สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูโบ เช่นเคยนะคะ กับรายวิชานาฏศิลป์นั่นเอง ในสัปดาห์นี้ค่ะ เราจะเรียนกันในเรื่องของท่าทางเลียนแบบสัตว์ เอ๊ะ เด็กๆคงสงสัยใช่ไหมคะว่าเราเนี่ยจะเลียนแบบท่าทางของสัตว์ได้อย่างไร ก่อนที่เราจะเริ่มไปดูนะคะว่ามีท่าทางอย่างไรบ้าง ไปดูความหมายของท่าทางเลียนแบบสัตว์กันก่อนเลยดีกว่าค่ะ
ท่าทางเลียนแบบสัตว์ ท่าทางเลียนแบบสัตว์ หมายถึง การนำท่าทางอิริยาบถตามธรรมชาติของสัตว์ มาประดิษฐ์ท่าให้มีท่าทางที่งดงามขึ้น เป็นการเลียนแบบการเคลื่อนไหวหรือลักษณะเด่นๆของสัตว์ประเภทนั้นๆ เช่น กีบเท้าของกวาง ท่าว่ายน้ำของปลา ท่าบินของนก และท่าวิ่งของม้า
เด็กๆก็ได้รู้ความหมายของท่าทางเลียนแบบสัตว์ไปแล้วใช่ไหมคะว่ามีความหมายว่าอย่างไร ก็เป็นการเลียนแบบอิริยาบถต่างๆ เช่นการกิน การเดินหรือลักษณะเด่นๆต่างๆของสัตว์ชนิดนั้นๆนั่นเอง เดี๋ยวต่อไปนะคะ ไปดูดีกว่าว่าวันนี้คุณครูจะมาเรียนแบบท่าทางของสัตว์ชนิดใดบ้าง เด็กๆนะคะ สามารถลุกขึ้นแล้วทำตามคุณครูได้เลย เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
ท่านก มือทั้งสองข้างกดปลายมือลง จากนั้นขยับข้อมือเป็นเหมือนปีกของนก แล้วซอยเท้า ท่าไก่ มือทั้งสองข้างตั้งวงกลางระดับไหล่แล้วขยับแขนเป็นเหมือนการกระพือปีกของไก่ แล้วขยโยกเท้า ท่ากวาง มือทั้งสองข้างชูนิ้วชี้และนิ้วกลางขึ้น เป็นเหมือนกีบเท้าของกวาง จากนั้นก้มตัวลง ขยโยกเท้าแล้วเดินไปมา ท่าม้า มือทั้งสองข้างกำมือขึ้น หักข้อมือลงเป็นเหมือนเท้าหน้าของม้า จากนั้นขยโยกเท้าแล้วเดินไปมา ท่าแมว มือทั้งสองข้างกำมือขึ้นและหักข้อมือลง เป็นเหมือนเท้าหน้าของแมว ขยับศีรษะเลียนแบบการไซ้ขนของแมว
และนี่ก็คือการเลียนแบบท่าทางของสัตว์นั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปีกของนก เท้าหน้าของม้า การไซ้ขนเหมือนแมว นี่ก็คือการเคลื่อนไหวในลักษณะต่างๆของสัตว์ชนิดนั้นๆนั่นเองค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ คุณครูมีเกมมาให้เล่นด้วย เกมมีชื่อว่าท่าทางอะไรเอ่ย ให้เด็กๆนะคะ ได้ลองทายลองดูซิว่าที่คุณครูสอนไปเนี่ยเด็กๆจำได้หรือเปล่าว่าเป็นการเลียนแบบท่าทางของสัตว์ชนิดใดบ้าง เดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันเลยค่ะ
เกมท่าทางอะไรเอ่ย เด็กๆคิดว่าท่านี้เป็นท่าของสัตว์ชนิดใดเอ่ย เฉลย ท่านก แล้วท่านี้ล่ะ เป็นท่าของสัตว์ชนิดใดนะ เฉลย ท่าม้า เอ๊ะ แล้วท่านี้ล่ะ เป็นท่าทางของสัตว์ชนิดใดเอ่ย เฉลย ท่าแมว
มีใครทายถูกบ้างไหมเอ่ย คุณครูขอเสียงหน่อยค่ะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ การบ้านในสัปดาห์นี้นะคะ คือให้เด็กๆเลียนแบบท่าทางของสัตว์จำนวน 2 ชนิด เด็กๆนะคะ สามารถเลือกได้จากที่คุณครูสอนไปในวันนี้ก็ได้นะคะ หรือนอกเหนือจากที่คุณครูสอนไปก็ได้ค่ะ ท่าทางอะไรก็ได้นะคะ ที่เด็กๆอยากจะเลียนแบบนั่นเอง ย้ำอีกหนึ่งครั้งค่ะ การบ้านคือให้เด็กๆเลียนแบบท่าทางของสัตว์จำนวน 2 ชนิด สามารถเลือกได้จากที่คุณครูสอนไปในวันนี้ก็ได้นะคะ หรือนอกเหนือจากที่คุณครูสอนไปก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็สามารถเลือกที่จะเลียนแบบท่าทางของสัตว์ที่นักเรียนชื่นชอบเลยนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะ แล้วไว้พบกันใหม่ค่ะว่าเราจะเรียนกันในเรื่องอะไรสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่นะคะ